วันนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่านกแดงใกล้แซงผีแล้ว 19 แชมป์ 15 รองแชมป์และทุกวันนี้คือ number one ดังนั้นถ้าเกิดจบฤดูกาลแบบนี้ลิเวอร์พูลก็จะเป็น 20 แชมป์ เทียบเท่ากับ ManU แล้วนะฮะ ซึ่ง ManU แน่นอนยิ่งใหญ่จริงๆครับ 20 แชมป์ 17 รองแชมป์เยอะที่สุด ในบรรดา 6 ทีมนี้แต่ตำแหน่งในลีกวันนี้อยู่เพียงที่ 14 และหากยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงลิเวอร์พูลแซงแน่ครับ และอีกไม่นานพวกอาเซ ManCi ก็อาจจะลดช่องว่างได้ใกล้ขึ้น ส่วนโค้ชอันดับหนึ่งฮะ ตำนานของเชลซีและอาร์เซนอลก็อยู่อันดับที่ 10 นะครับ อาร์เซนเวนเกอร์ครับ 3 แชมป์จาก 22 ฤดูกาลก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือ 14%หมายความว่าถ้าทุก 10 ฤดูกาลเขาจะได้แชมป์ 1 ฤดูกาลนิดๆโจเซมูรินโญ่3 แชมป์จาก 9 ซีซั่นครับ ก็ 33%ทุก 10 ปีจะจัดไป 3.3 แชมป์นะครับ ส่วนเลื่อนขึ้นมาก็คือจอร์จแรมเซ่ของวิลล่าครับ แต่ในยุคโบราณนี่เขาคุมทีมกันที 40 ฤดูกาล ได้ 6 แชมป์จาก 40 ฤดูกาล ขึ้นมาก็เป็นตำนานของลิเวอร์พูลบ๊อบเพสลีย์9 ซีซั่นจัดไป 6 แชมป์คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 67%แต่เปอร์เซ็นต์ชนะที่สูงสุดเป็นของอันดับ 2 Pep กวาร์ดิโอลาครับ 6 แชมป์จาก 8 ฤดูกาลก็คือ 75%และแน่นอนฮะ อยู่บนหิ้งณตอนนี้ ALex เฟอร์กูสันครับ 13 แชมป์จาก 27 ฤดูกาล หากนับ แชมป์เยอะที่สุด แต่หากนับเปอร์เซ็นต์ที่ชนะเป็นรองกวาร์ดิโอลาอยู่มาก ซึ่งคำถามสำคัญนะ 13 แชมป์ที่ ALex จัดไปกับ ManU หรือการเป็นแชมป์ถึง 75%ของ Pep ที่แมนซิตี้เนี่ย ใครเก่งกว่ากัน อดีตนักเตะที่เคยมาออกโชว์ของเรา จอห์นโอบีมิเคลเนี่ยก็ถามอดีตบอสโจเซ่มูรินโญ่ว่า 13 แชมป์ของเฟอร์กูสันกับเปอร์เซ็นต์ชนะ 75% 6 แชมป์ของ Pep และ ManCi สรุปใครเก่งกว่ากันคำตอบของมูทำทุกคน stunned บางครั้งเนี่ยตัวเลขอย่างเดียวมันไม่พอนะ เพราะเมื่อคุณคุมทีมอย่าง ManU ManCi ลิเวอร์พูลเชลซีอาร์เซโอกาสมันสูง แล้วก็มันเทียบไม่ได้หรอก ALex กับ Pep เนี่ยมันคนละยุคกัน แต่ทั้งคู่เนี่ยคือบุคคลเป็นโค้ชประวัติศาสตร์ แต่ที่ผมว่าเจ๋งที่สุดเนี่ย คือ